สวัสดีค่ะ การต่อสู้แห่งเมืองลี้ลับเขตแดนน้ำนะคุณสำหรับวันที่3เป็นบททดสอบหนาวเย็นนะคะ วันที่3นี้ก็ศัตรูจะมีเป็น <laughs> หุ่นจักรกลนะ แล้วก็มีน้องเห็ด หุ่นจักรกลนี้จะอยู่ในการท้าทายครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูอ่านทำปฏิกิริยาแช่แข็ง 30 ครั้ง เพราะฉะนั้นที่ต้องมีก็คือตัวธาตุน้ำแล้วก็ตัวธาตุน้ำแข็งเนาะคุณเริ่มมาเธอก็ให้เล่นเลยอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอเคงั้นเราก็เลือก เอาชาลอตไปละกันคุณ แล้วก็ ตัวธาตุน้ำ เดี๋ยวเราเอาคุณ เราเอาแบบนี้ละกัน แต่มีชาลอตแล้วนะ เป็นคาซึฮะละกันคุณไหนๆเขาก็ลองให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระแสพลังผิดปกติก็จะมี สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะคะ เพลงในเกมมันหายไปไหนหมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเริ่มการท้าทายเลย อันนี้เหมือนเดิมเนาะคุณ ในเมื่อมันเป็นวันที่3แล้วก็ rushing เร็วหน่อยละกันเนาะ น้องชาลอตก็จะ หลักๆคือกด skill ธาตุแล้วก็จะ heal นะคะ แต่ว่า ทีนี้งั้นเดี๋ยวรอบแรกเราก็คาซึฮะมาก่อน เน้นแช่แข็ง เพราะฉะนั้นฟูริน่ามานะคะ แล้วก็พยายามแช่แข็งเนาะ โอ้โห แล้วก็อันนี้มา ช่วยกันแช่หน่อย <laughs> ช่วยหน่อยบอกว่าตีตัวที่เราเล็งไว้ไง ตอนนี้แช่แข็งไปทั้งสิ้น 11 ครั้งนะคุณฮิวหน่อย <laughs> เดี๋ยวใช้โซลาร์เพร์ลเหรอ ว่าแต่คนนี้ใช้ดาบอะไรเอ่ย โอเค ท่อแป๊บ ดีมากคุณ เดี๋ยวเราไปทางขวาก่อนนะคะ อันนี้ฮิวแล้วก็ฮิวทั้งตี้เนาะ ดีจังเลยคุณ แล้วเรารีบเก็บทำไมเนี่ย ไว้มาเก็บอันสุดท้ายก็ได้ มาตราชิง เริ่ม แปะน้ำมาก่อน เสร็จแล้วก็กระจายนะคะ ชาลอต จริงๆ ชาลอตน่าจะ อะไรนะ นี่แน่ แช่ไป10แช่ทีละที <laughs> เอาหมดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวฮิวก่อนคุณ ชาลอต เดี๋ยว ชาลอตใส่อะไร ชาลอต ใครเอาอะไรให้ชาลอตคะ ว่าแล้วเล่มนี้แน่นอน <laughs> มันมี มันจะมีบ่วงพันธชีวันอยู่นะคุณ แล้วก็วิธีแก้ก็คือให้เราฮิวให้จนถึง ขั้นที่บ่วงเขา เหมือนเขากักเลือดเราไว้200อะไรประมาณเนี้ย เราต้องฮิวมากกว่า200 ถ้าเกิดว่าเราฮิว1,000ก็จะโดนลบไป200ได้เหลือฮิว งำเก็บอันนี้ก่อน800นะคะ โอเคอ่ะ นี่กระจายมา อ่ะค่อยๆแช่ <laughs> อุ้ย จะค่อยๆแช่ เธอ <laughs> จะได้แช่ไหมเนี่ย <laughs> เราจะได้แช่ไหมคุณ นี่แน่ ฮิวมาก่อนหนึ่ง แล้วก็ช่วยแช่หน่อยนะครับ <laughs> เก็บสแต็กให้เรียบร้อยก่อนคุณ นี่แน่ <laughs> เหลืออีกทีนึง นี่แน่ เรียบร้อยแล้วคุณ อ่ะทำไงก็ได้แล้วตอนเนี้ย ยิงไปเลย ไหน ดาบท่อแป๊บ ดาบท่อแป๊บ ประตูจะอ่อนแอลงอย่างมาก โอเคครับ มา เอาอันนี้ด้วย <laughs> เอาแก๊งสามสหายหายไปแล้ว มานี่เลยครับ อุ๊ย เสร็จแล้วก็อันนี้ เอาคนนั้นไม่ได้โดนแช่ <laughs> นี่แน่ กำจัด5ตัวเองเหรอ ขอเยอะๆได้ไหมล่ะ <laughs> ทีนี้เราขอเยอะ มา เอาคนนี้มา เราต้องใช้ธาตุน้ำอย่าง เรียกว่ายังไงอะ ใช้ให้ แช่ให้หมด <laughs> ใช้ให้ทั่วถึง มีธาตุน้ำคนเดียว <laughs> นี่แน่ขอฮิวหน่อย ชาลอต เอาชาลอตมาเก็บสแต็กหน่อยคุณ เราจะได้ฮิวกัน เดี๋ยวต้องฮิวนี้ด้วย โอ้โห ชาลอตครับ <laughs> แล้วนี้ก็เดี๋ยวดูดเลือดต่อ <laughs> ทาดา เอื้อ เธอก็ยิง อย่ายิงเราดิ มาเล็งตัวนี้ มาเล็งตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อน ขอคนนี้ ชาลอตฮิวไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ต้องฮิวก็ได้คุณ แต่แก๊งซีฟู้ด เฮ้ย ไปได้ นี่แน่ <laughs> 76 ครั้งนะคะ คลิปอันนี้เวลามันจะหดสั้นลงเรื่อยๆคุณ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราเก็บรางวัลกันเลยนะคะ ก็ เหมือนเดิมคุณ อันนี้โจมตีแรงที่สุดแล้วสินะ <laughs> ไม่ได้เก็บบัฟให้เนาะ ก็เลยท่านดยุกเลยโจมตีเบาไปหน่อย แต่เดอะแก๊ง3คนนั่นโจมตีแรงจริงคุณ ก็คลิปนี้เท่านี้นะครับ ตอนนี้3วันแล้วนะ เหลืออีก2นะคุณ 2อะไรล่ะ เหลืออีก4 <laughs> โอ้ย ก็ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ